สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็เอาภาษาอีสานนะครับเนาะ นะครับข้าวหัวหงอกครับข้าวหัวหงอก นะครับ ข้าวหัวหงอกนี่ก็ วัตถุดิบนะครับ ก็จะมีข้าวต้มมัดนะครับ กากมะพร้าวที่เขาไปขูดนะครับ แล้วก็ น้ำตาลเกลือนิดๆนะครับ พี่น้อง ใส่กระโปง น่ากินนะครับพี่น้อง แซ่บ ลองทำดูครับ แซ่บอีหลีครับ หวานหวานฉ่ำๆ บรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง บ่มีหยังหลายมื้อนี้ สบายสบายส่งลูกไปโรงเรียน กลับมากิน แล้วก็นอนเว้นครับ มีสำรองพอ อยู่กับถ้วยกับจอง ทงไฮ่ทงนาทางหลังครับ หน้ากำลังสิได้เกี่ยว ครับเขากำลัง เป็นหมาก เป็นเหมาแหละ ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ มีข้าวต้มมัด นะครับ ครับระดับ ข้าวต้มมัดนะครับกับมะหั่นนะครับ ครับ อันนี้คือ มะพร้าวขูด ไม่เอาแก่มากก็ได้นะครับ มันก็จะติด มีโรยน้ำตาลทรายขาวใส่นิดหน่อย แล้วแต่ชอบความหวานไม่หวานนะครับ มีเกลือนิดๆนะครับ เห็นไหม ข้าวหัวหงอกครับข้าวต้มหัวหงอก แซ่บเลยพี่น้อง ใส่กล้วย ข้าวต้มหัวหงอกใส่กล้วย ครับ เจ้าหน้าที่แล้ว นะครับ ข้าวต้มมัดเท่าไหร่ครับใส่กล้วย นะครับอร่อยอยู่แล้วนะครับแล้วก็แกะออกแล้วก็ตัด เป็นท่อนๆแล้วก็เอา ขูดมะพร้าว โรยน้ำตาลใส่หน่อยนึงนะครับ เกลือนิดนึงนะครับ ก็คลุกๆกันก็เป็น ข้าวต้มหัวหงอกนะครับ ง่ายๆครับ ถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปแคป ถ่ายรูปตรงนั้นนะแคป ครับเพื่อนๆ กินต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผม ช่องเสียงจากชายแดนนะครับเด้อนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวแน่ มีการทายอาหารการกินนะครับแล้วก็ ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ มีทั้งภาคภาษาไทยภาษาไทย ภาคภาษาลาวนะครับ มีเบิดนะครับครบรส แซ่บไปเลยพี่น้องจวดครับจวด มาครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะครับผม